ตั้งแต่สมัยเด็กที่เรานั่งเล่นเกมวินนิ่งสิ่งที่เราเฝ้าจะทำเสมอเวลาบังคับทีมอยู่ในสนามนั่นคือการยิงไกลมันคือหนึ่งในความสำเร็จที่เราอยากจะปลดล็อกมันเพราะผลลัพธ์ที่ได้มาคือประตูที่สวยงามนั่นนำมาซึ่งความนิยมชมชอบนักเตะเท้าหนักในเกมที่เรามักจะหาแข้ง shot power สูงๆเพื่อเลือกเล่นและเน้นยิงไกลซึ่งแน่นอนนะครับเราโตมากับนักเตะอย่างโรเบโต คาร์ลอส กาเบรียล บาติสตูตาหรือแม้กระทั่งอาเดรียโนตลอดระยะเวลา 5-10 ปีในโลกฟุตบอลถูกเปลี่ยนเป็นเรื่องของเทคนิคมากขึ้นแต่ก็ยังมีชายคนหนึ่งที่ทำให้เราได้สานต่อความมันในเรื่องของพละกำลังชายคนนั้นชื่อฮัล์คยักษ์เขียวพลังช้างสารจากบราซิลและวันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กซ์จะพาทุกท่านไปรู้จักเขาให้มากขึ้นซูซูกิจัดหนักอัดโปรโมชั่นแรงสู้ศึกตลาดยานยนต์ไตรมาสแรกปี 2567 ปรับราคา Suzuki Ciaz สูงสุด 150,000 บาททุกรุ่นย่อย ราคาเริ่มต้นจากเดิมอยู่ที่ 528,000 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 378,000 บาทเท่านั้นนะครับ โดยราคาพิเศษพร้อมทั้งแคมเปญเริ่มแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 7 เมษายน 2567 รายละเอียดการปรับลดราคาโปรโมชั่นพร้อมรุ่นรถสเปค Suzuki Ciaz จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ราคาพิเศษ Suzuki Ciaz Ciaz 1.2 GL 5MT 528,000 บาท เหลือ 378,000 บาท Ciaz 1.2 GL CVT 564,000 บาท เหลือเพียงแค่ 414,000 บาท Ciaz 1.2 GLX CVT 628,000 บาท เหลือ 478,000 บาท Ciaz 1.2 RS CVT เหลือเพียงแค่ 528,000 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance นาน 3 ปี สาวก Suzuki ห้ามพลาดนะครับ จุดเริ่มต้น ฮัล์ค จิวานิโด วิเอรา เดอซูซาหรือฮักเกิดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมปี 1986 ที่เมืองกัมปีนากรันเด รัฐปาไรบา ประเทศบราซิล เจ้าหนูจิวานิโดถูกเรียกว่าฮักหลังจากคุณพ่อโจวานเป็นคนตั้งให้ลูกชายที่มีความเหมือนฮีโร่จอมพลังตั้งแต่ยังเล็กเขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับพี่น้องอีก 7 คนฮักเรียนหนังสือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก่อนจะหันสู่ฟุตบอลอย่างจริงจังตั้งแต่ยังเล็กจนกระทั่งได้รับความสนใจจากแมวมองที่เดินทางมาจากโปรตุเกสที่ดึงเขาในวัย 14 ปีไปอยู่กับทีมเยาวชนของสโมสรวิลลาโนเบนเซ่ทีมระดับล่างของลีกแดนฝอยทองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองปอร์โตฮักใช้เวลาที่โปรตุเกสไปปีเดียวก่อนจะกลับสู่บราซิลกับอะคาเดมี่ของซาเปาโลในช่วงระยะสั้นๆ กระทั่งได้ย้ายไปสู่วิตอเรียในปี 2003 และใช้เวลาทั้งสิ้น 1 ปีในการประเดิมสนามให้กับทีม แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ไม่สามารถเฉิดฉายได้อย่างที่ตั้งใจ และตัดสินใจยุติการค้าแข้งในบ้านเกิดเพื่อไปสู่ที่ที่คนต้องการเขา ก้าวสู่แดนอาทิตย์อุทัย ฮักบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังเมืองคาวาซากิจังหวัดคานางาวะเพื่อไปค้าแข่งให้กับสโมสรเจ้าถิ่นอย่างคาวาซากิฟรอนทาเล่ที่หลังจากถูกส่งยืมมาที่นี่เมื่อปี 2005 เขาก็ได้ลงเล่นไป 12 เกมยิงไป 3 ประตูจนสุดท้ายฟรอนทาเล่ก็ซื้อตัวเขาอย่างถาวรแต่การเล่นที่นี่ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่หวังนะครับแทบจะทันทีที่เป็นแข้งถาวรของฟรอนทาเล่ทีมก็ปล่อยตัวเขาให้กับสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมระดับ J2 ยืมตัวไปใช้งานที่นั่นฮักระเบิดฟอร์มระดับปีศาจด้วยการกดไปถึง 26 ประตูจาก 42 เกมต่อเนื่องด้วยการยืมไปที่โตเกียวเวอร์ดี้และยิงไปอีก 37 เม็ดจาก 42 นัด จากนั้นฮักก็กลับมาเล่นให้กับฟอนทาเล่อีก 2 เกม ก่อนจะย้ายไปสู่โตเกียวเวอร์ดี้อย่างถาวร และปิดท้ายด้วยการยิงไป 8 ประตูจาก 14 เกม ชื่อเสียงของเขานั้นเริ่มถูกพูดถึงไปทั่วประเทศญี่ปุ่น และกระจายไปจนถึงในยุโรป ที่ซึ่งสโมสรดังจากโปรตุเกสก็กำลังจ้องเขาตาเป็นมัน สู่แชมเปี้ยนแห่งโปรตุเกสกรกฎาคมปี 2008 FC ปอร์โตอดรนทนไม่ไหวนะครับจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาที่มีมูลค่าสูงถึง 19 ล้านยูโรให้กับโตเกียวเวอร์ดี้ปล่อยตัวฮักให้กับพวกเขาทั้งที่เพิ่งย้ายมาถาวรเพียงแค่ 3 เดือน การซื้อในหนนี้ปอร์โตหมายมั่นปั้นมือที่จะส่งเขาลงสนามในฐานะปีกขวาเพื่อเข้ามาทดแทนการจากไปสู่อินเตอร์ของริคาโด ควาเรสมาฮักไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายก็เข้ากับแผนของทีมในทันทีถึงแม้ช่วง 8 นัดแรกจะตกเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ก่อนจะยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างถาวรและมีส่วนช่วยให้ทีมของเคซูอาโด เฟเรราคว้าดับเบิลแชมป์ในปีนั้นทั้งบอลลีกและบอลถ้วยซีซั่นถัดมาฮักคือตัวหลักอย่างแท้จริงแต่มันก็ไม่ได้ถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบเมื่อปัญหาลงไม้ลงมือกันในอุโมงค์กับนักเตะเบนฟิก้าเมื่อเดือนธันวาคมปี 2009 ส่งผลให้เขาถูกแบนยาว 4 เดือนซึ่งยังถือว่าโชคดีที่ศาลลดโทษให้กับเขานะครับจากเดิมที่ต้องโดนพักงานถึง 3 ปีเลยทีเดียวการพลาดลงสนามในช่วงนั้นส่งผลให้ฟอร์มของทีมนั้นก็แย่ลงไปด้วยนะครับเมื่อปอร์โตเสียแชมป์ให้กับเบนฟิก้าและร่วงหล่นไปถึงอันดับ 3 ทำได้เพียงแค่คว้าตั๋วยูโรปาลีก โบอาร์ตผู้ปลุกฮัก เคซัวโด เฟเรราตัดสินใจอำลาทีมไปและเป็นโค้ชหนุ่มจากอะคาเดมิก้าอย่างอังเดวิลัสโบอาร์ตเข้ามาคุมทีมแทนและมันเป็นปีที่โคตรมันสำหรับฮักเมื่อเขาฟอร์มโดดเด่นทะลุจุดเดือดโดยการยิงไป 35 ประตูจาก 53 เกมและยังทำแอสซิสต์ช่วยเพื่อนได้ถึงอีก 27 ครั้งทำผนึกกำลังกับราดาเมลฟอลเกาช่วยให้โบอาร์ตพาปอร์โต้คว้า 4 แชมป์บอลลีกบอลถ้วย 2 รายการและยูโรปาลีกมาครองสำเร็จพฤษภาคมปี 2011 ฮักได้รับการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2016 พร้อมค่าฉีกสัญญา 100 ล้านยูโรจากนั้นฮักก็อยู่กับปอร์โต้ไปจนถึงปี 2013 หลังจากที่ทุกอย่างเริ่มสุกงอมเขาหมดความท้าทายในที่แห่งนี้หลังจากคว้าแชมป์มาครองได้มากมายปิดฉาก 5 ฤดูกาล 170 นัด 77 ประตูช่วงเวลานั้นฮักในวัย 27 ปีกำลังอยู่ในช่วงพีคนะครับตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของทีมยักษ์ใหญ่มากมายแต่สุดท้ายสิ่งที่เขาเลือกก็คือความสะดวกสบายและเงินที่เริ่มหมุนเวียนชีวิตของเขา โกยตังแดนหมีขาวและแดนมังกรหากจะให้หาที่โกยเงินดีๆสำหรับนักฟุตบอลประเทศหลักๆที่พวกเขาจะปักหมุดนั่นก็คือจีนสหรัฐอเมริกาและรัสเซียซึ่งท่ามกลางการล่าลายเซ็นของฮักเขาก็หักอกพี่บิ๊กใน 5 ลีกใหญ่โดยการเซ็นสัญญากับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทีมเศรษฐีแห่งรัสเซียด้วยค่าตัวสูงถึง 60 ล้านยูโรแน่นอนว่าฟอร์มการเล่นของเขาในลีกรัสเซียนั้นพุ่งสูงทะลุเพดานโดยไม่ต้องสืบแต่สิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาภายในของสโมสรที่นักเตะระดับซีเนียร์ของทีมในเวลานั้น 2 คนอย่างอีกอร์เดนิซอฟและอเล็กซานเดอร์เคอร์ชาคอฟไม่พอใจกับค่าเหนื่อยของฮักที่ดูจะสูงเกินเพดานคนอื่นไปและเรียกร้องให้เพิ่มให้พวกเขาบ้างแต่ทุกอย่างจบลงที่ทั้งสองคนนั้นถูกส่งลงไปเล่นให้กับทีมเยาวชนเป็นการลงโทษแต่หลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างค่อยๆจูนกันได้ฮักก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นและก็ช่วยกันพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จในปีต่อมาซึ่งตลอด 4 ปีที่รัสเซียฮักก็ช่วยทีมเก็บแชมป์ได้ถึงอีก 2 รายการในเดือนมิถุนายนปี 2016 เซี่ยงไฮ้ เอสไอพีจี หรือ Shanghai Port FC ในปัจจุบันเขาสู่ขอเซนิตด้วยเงินจำนวน 45 ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าตัวสถิติสูงสุดของฟุตบอลเอเชียพร้อมยังมอบค่าเหนื่อยให้กับฮักสัปดาห์ละ 372,000 ยูโรตกปีละ 18.6 ล้านยูโรต่อปีเลยทีเดียวที่แดนมังกรนะครับฮักประสบความสำเร็จเพียงแชมป์ในประเทศด้วยไชนีสซูเปอร์ลีกในปี 2018 และไชนีส FA ซูเปอร์คัพในปี 2019 ก็จะปิดฉากกับเซี่ยงไฮ้ในปี 2020 พร้อมกับผลงาน 77 ประตูจาก 145 เกมและย้ายกลับไปเล่นที่บราซิลให้กับแอตเลติโก มิเนโรในเดือนมกราคมปี 2021 เทพสุดในลีกแซมบ้า หลังจากย้ายสู่มิเนโรได้ไม่กี่เดือนฮัล์คก็พาทีมคว้าแชมป์บอลรัฐมิเนโรได้ทันทีนะครับก่อนจะระเบิดฟอร์มระดับเวอร์วอลฮักยิงไป 36 ประตู 13 แอสซิสต์จาก 68 เกมทุกรายการพาแอตเลติโกมิเนโรคว้าแชมป์โกปาโดบราซิลและแชมป์ลีกเซเรียเอมาครองได้สำเร็จซึ่งถือเป็นแชมป์ลีกคนแรกที่มิเนโรคว้ามาได้ในรอบ 50 ปีเลยทีเดียวส่งผลให้ในฤดูกาล 2021 ฮัล์คก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำลีกพ่วงด้วยดาวซัลโวและติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนับจากวันนั้นนะครับฮัล์คก็ยังคงสถานะเป็นเดอะแบกประจำทีมเรื่อยมาฤดูกาล 2022 เขายิงไป 29 ประตูจาก 46 เกม ฤดูกาล 2023 ก็ยังต่อยอดยิงไป 30 ประตูจาก 59 เกม จนมาถึงซีซั่น 2024 ปัจจุบันเขาก็หวดไปแล้ว 6 ประตูจาก 9 เกมในบอลรัฐมิเนโร รวมๆแล้วเขากดไปมากถึง 101 ประตูในช่วงเวลาเพียง 3 ฤดูกาลนิดๆ ซึ่งถือว่ามากที่สุดเท่าที่เขาทำได้กับ1สโมสรที่เคยค้าแข่งด้วย สไตล์การเล่น แต่เดิมนั้นฮัล์คเป็นกองหน้าตัวเป้ามาก่อนตั้งแต่สมัยอยู่กับคอนซาโดเล่ ซัปโปโรและเขาจัดว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมากคนหนึ่งซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วนที่กองหน้าพึงมีหากไม่นับในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับการจบสกอร์ด้วยความรุนแรงคือเครื่องหมายการค้าตลอดอาชีพการค้าแข้งของฮัล์คเกือบ 65% ในการยิงมาจากการใส่หลังเท้าเต็มแรงเสมอและเขาควบคุมทิศทางมันได้อย่างดีซึ่งเคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่เขายิงประตูแล้วลูกพุ่งไปด้วยความเร็วสูงถึง108 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนับเป็นฝันร้ายของผู้รักษาประตูอย่างแท้จริงแต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นปีกที่ดีได้นะก็เพราะทักษะการเลี้ยงบอลที่มีสไตล์บราซิลอยู่เต็มขั้นและความเร็วที่ไม่ธรรมดาต้องให้เครดิต FC Porto นะครับที่คิดค้นปีกตัดเข้าในจอมพลังอย่างเขาขึ้นมาได้อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือความแข็งแกร่งนะครับฮัล์คจัดว่าเป็นนักฟุตบอลที่ใส่ใจในเรื่องมัดกล้ามของตัวเองโดยกรรมพันธุ์ของเขาเป็นคนโครงใหญ่และแข็งแรงมาตั้งแต่เด็กมันจึงง่ายต่อการสร้างมวลกล้ามเนื้อและเขานำมันมาใช้อย่างเต็มที่เวลาต้องปะทะกับนักเตะคนอื่นๆรวมถึงยังสร้างสมดุลที่ดีให้กับร่างกายอีกด้วย ปฏิเสธญี่ปุ่นเพื่อบราซิล ชีวิตการเดินทางของฮัล์คนั้นค่อนข้างสนุกและเขาสร้างความสำเร็จให้กับทีมในชาตินั้นๆได้เสมออย่างสมัยที่เขาเล่นในประเทศญี่ปุ่นเขาเก่งถึงขั้นที่มีสื่อเจ้าถิ่นถามว่าคุณอยากเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นหรือไม่คนส่วนมากคิดว่าโดยทั่วไปนักเตะบราซิลที่ย้ายไปเล่นในเอเชียถ้าไม่มีที่ไปก็พวกอยู่ช่วงปลายอาชีพแล้วมันคงไม่แปลกนะครับที่ฮัล์คในตอนนั้นจะตอบว่าน่าสนใจนะครับแต่มันไม่เป็นแบบนั้นนะครับฮัล์คต้องการที่จะเล่นให้กับบราซิลเสมอมาแม้เจ้าตัวจะไปดังไกลถึงญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งตอนที่เล่นให้กับปอร์โต้ปีแรกก็มีคนมาถามไถ่เหมือนกันว่าอยากเล่นให้กับโปรตุเกสไหมซึ่งคำตอบมันเป็นเช่นเดิมเสมอมาและรางวัลก็มอบให้กับผู้ที่พยายามเสมอนะครับเมื่อคาร์ลอส ดุงกาตัดสินใจเรียกเขาติดทีมชาติบราซิลในเดือนพฤศจิกายนปี 2009 ในเกมที่พบกับทีมชาติอังกฤษที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ที่ถึงแม้ตัวเขาจะพลาดตั๋วบอลโลกปี 2010 แต่หลังจากนั้นก็มีส่วนในทีมชุดคว้าเหรียญเงินโอลิมปิก 2012 แชมป์ฟีฟ่าคอนเฟเดอเรชั่นคัพปี 2013 และอันดับ 4 ในฟุตบอลโลก 2014 จากนั้นฮัล์คก็ติดติดหลุดๆทัพแซมบ้านะครับตั้งแต่ปี 2017 เรื่อยมาจนกระทั่งในปี 2021 เขาถูกเรียกกลับไปติดทีมอีกครั้งแต่นั่นก็เหมือนจะเป็นหนสุดท้ายของเขากับทัพแซมบ้าซะแล้วนะครับเพราะเขาก็ประกาศอำลาทีมชาติบราซิลหลังติดธงหนสุดท้ายอย่างเป็นทางการ ชีวิตของฮัล์คอาจดูไม่สมบูรณ์แบบเมื่อเทียบกับนักเตะอย่างโรนัลโด โรนัลดินโญ่ กาก้า หรือเนย์มาร์แต่ในทุกๆทางแยกของชีวิตเขาก็เลือกในสิ่งสำคัญสำหรับตัวเองเสมอ นั่นคือความสะดวกสบาย เพราะในช่วงวัยเด็กของเขานั้นลำบากมามากมายเลยนะครับ มันจึงไม่แปลกที่ความสุขของเขาก็คือการใช้ชีวิตไปกับเงินที่หามาได้ แม้จะไม่ได้แชมป์รายการสำคัญระดับโลก เพราะฉะนั้นความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีความสุขที่ได้ใช้ของแบรนด์เนม ได้สุรุ่ยสุร่ายไปกับเงินที่หามา แต่กับบางคนแค่อยู่อย่างพอมีพอกิน อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้วนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax